เทมเป้ให้โปรตีนสูง ย่อยง่ายสบายท้อง ลองมาทำเทมเป้จากถั่วลันเตากันบ้างนะคะ ที่ให้โปรตีนสูง เนื้อนิ่ม หอมอร่อย เราก็นำถั่วมาล้างให้สะอาด แล้วก็แช่น้ำไว้2 คืนค่ะ ล้างให้สะอาดอีกรอบให้กลิ่นเขาหมดนะคะ แล้วก็นำมาแกะเปลือกที่หุ้มออกให้หมดค่ะ นำมานึ่งให้สุกใช้เวลา 10 นาที หรือว่าชิมแล่นะคะ อย่าให้เขาสุกมากเกินไป เมื่อสุกแล้วก็นำมาเป่าให้เย็น อย่าให้ชื้น แล้วก็เอามาคลุกกับหัวเชื้อเทมเป้นะคะ อัตราส่วนถั่วแห้ง 500 กรัม ต่อหัวเชื้อครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เพื่อนๆสามารถทำหัวเชื้อไว้ใช้เองได้นะคะ Meesook ก็มีคลิปวิธีการทำหัวเชื้อค่ะ ใครไม่อยากทำก็สั่งซื้อได้นะคะ Meesook มีขายค่ะหัวเชื้อเทมเป้ เมื่อคลุกเข้ากันแล้วก็นำมาใส่กล่องที่เจาะรูอากาศเข้าได้นะคะ วางไว้ 48 ชั่วโมง ก็พร้อมกินเลยค่ะ เทมเป้ถั่วลันเตา Meesook ก็ใช้วิธีนึ่งนะคะ เพราะถั่วเนื้อเขานิ่ม ถ้าต้มเดี๋ยวเขาจะเปียกเกิน เพื่อนๆก็ลองทำกันแลนะคะ ขอให้อร่อยกับเทมเป้ถั่วลันเตานะคะ ขอบคุณค่ะที่รับชมและติดตาม Vegan Meesook